One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับขณะนี้คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินวัดบ้านไร่และทรัพย์สินหลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้ดำเนินการแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับรักษาการเจ้าวาดวัดบ้านไร่และคณะกรรมการวัดชุดใหม่ในวันพรุ่งนี้ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนักบุญแห่งที่ราบสูงละสังขารไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทรัพย์สินวัดบ้านไร่และทรัพย์สินของหลวงพ่อคูณเพื่อส่งมอบให้กับเจ้าอาวาสคนใหม่และคณะกรรมการวัดชุดใหม่บริหารจัดการต่อ โดยกรรมการทั้ง สามสิบเอ็ด คนได้ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเตรียมส่งมอบให้กับเจ้าอาวาสวัดคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ การตรวจสอบทรัพย์สินแบ่งออกเป็น หก หมวดประกอบด้วยทรัพย์สินที่เป็นอาคารตรวจสอบแล้วเสร็จทั้งหมด สามสิบสี่ รายการ เช่นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณ วิหารเทพวิทยาคม อุโบสถ โรงครัว และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ หมวดที่ดินมีทั้งหมด สี่สิบสาม ไร่ และสระน้ำที่ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ เก้าสิบ ไร่ สาม หมวดยานพาหนะมีรถยนต์ทั้งหมด สาม คัน สี่ หมวดของมีค่าในวัด และของหลวงพ่อคูณทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ รายการ ทั้งวัตถุโบราณ ภาพจิตรกรรม รวมถึงพระเครื่อง ห้า รุ่นที่ยังวางจำหน่ายในวัดบ้านไร่ ห้า หมวดบัญชีเงินฝากมี ห้า บัญชี มีเงินรวมกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาท และ หก หมวดทรัพย์สินอื่นๆ นอกจากนี้คณะกรรมการยังตรวจสอบหนี้สินจากการบริหารงาน วิหารเทพวิทยาคมอีกกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยนายเกรียงไกรจารุทวี อดีตรองประธานคณะกรรมการวัดบ้านไร่สำรองจ่ายก่อน เก้าสิบหก ล้านบาท ทั้งนี้รายละเอียดของทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกส่งมอบให้กับรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ และคณะกรรมการวัดชุดใหม่ เพื่อบริหารจัดการต่อหลังจากนี้ โดยเฉพาะในส่วนของหนี้สินที่เกิดจากการบริหารงานในวิหารเทพวิทยาคม ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการวัดชุดใหม่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
One News ตรงไปตรงมา